สวัสดีครับอยู่กับบังนัทลั่นทุกโพยฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของบังนัทไว้ด้วยนะครับและสำหรับวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับทีเด็ดบอลบอลสเต็ป3ประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2568 กันนะครับ3คู่ที่บังนำมาวิเคราะห์เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณานะครับก็มาจาก3ลีกเลยนะครับโดยคู่แรกครับผมเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับเกตาเฟ่พบคิโรนาคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3คู่ที่2ครับผมบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเอาบวกพบกับดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 2:30และคู่สุดท้ายครับผมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเล็กแฮมพบกับโคเวนทรีคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 3นะครับผมและก่อนที่บังจะพาทุกท่านไปฟังการวิเคราะห์ครับขอแนะนำสักนิดท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่นะครับขอแนะนำเลยนะครับ Solo 78S บังการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวแน่นอน ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้ที่ Line @bn79 อย่าลืมแอดนำหน้าหรือง่ายกว่านั้นครับผมคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์และเดี๋ยวบังจะแนะนำให้นะครับส่วนตอนนี้ครับผมเราไปเช็คผลงานของคู่แรกเลยครับผมเกตาเฟ่พบคิโลนานะครับ ผลงานการเจอกันของ2ทีมนี้นะครับใน10นัดหลังสุดก็เป็นทางเกตาเฟ่ครับชนะ4เสมอ3แพ้3นะครับผมโดยช่วงหลังมานี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบบ้านไข่บ้านมานะครับช่วง 2-3 ฤดูกาลหลังมานี้ ก็เป็นบ้านเกตาเฟ่เกตาเฟ่ชนะบ้านคิโลนาคิโลนาชนะครับแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาครับผม 2024-25 เป็นบ้านคิโลนาเกตาเฟ่ชนะบ้านเกตาเฟ่คิโลนาชนะนะครับอันนี้สลับกันส่วนฟอร์มของเจ้าบ้าน นะครับนะปัจจุบันครับผม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ครับฟอร์มโดยรวมถือว่าค่อนข้างพอใช้ได้นะครับโดยเป็นการเสมอกับเลบันเต้ 1-1 แพ้โอซาซูน่า 2-1 แพ้มาดริด 1-0 ชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 แล้วก็นัดล่าสุดครับผมเป็นบอลถ้วยนะครับผมชนะอินเตอร์เดเวลเดโมโลนะครับ 11-0 นะครับผมอันนี้ฟุตบอลหรือฟุตซอลนะครับช่วยคอมเมนต์กันมานะครับโอ้โหยิงกันขนาดนี้ ครบคนเลยปะเนี่ย นะตรงนี้ส่วนฟอร์มในบ้านของทางเกตาเฟ่ครับ5นัดหลังสุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่ดีไม่แย่นะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับที่เหลือเสมอ3และแพ้ไป1เกมนะตรงนี้เป็นฟอร์มในบ้านของทางเกตาเฟ่ ส่วนผู้มาเยือนอย่างคิโลนานะครับผมคิโลนาฟอร์ม5นัดหลังสุดนี้ก็ชนะเพียงเกมเดียวจาก5นัดนะครับเสมอ3และแพ้ไป1เกมโดยเป็นการเสมอเอสปันยอนนะครับ 0-0 ชนะบาเลนเซียครับ 2-1 แพ้บาร์เซโลนา 2-1 เสมอ เลอัลโอเบียโด 3-3 และเกมล่าสุดครับผมเสมอกับคอนสแตนเซียนะครับผมในบอลถ้วยไป 1-1 นะครับผม ก็ถือว่าฟอร์ม ใน 5 นัดหลังสุดนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางคิโลนานะ ส่วน เกมเยือนครับผมทางคิโรนาเสมอ 3 แพ้ 2 ยังไม่ชนะเลยนะครับสำหรับเกมเยือนของคิโรนานะครับโดยเป็นการแพ้ให้กับเบียริว 5-0 เสมอเซลตาบิโก้ 1-1 เสมอบิลเบา 1-1 แพ้บาซ่า 2-1 แล้วก็เสมอคอนสแตนเซียนะครับ 1-1 นะครับอันนี้เป็นฟอร์มเกมเยือนของทางคิโรนา ส่วนตารางคะแนนนะปัจจุบันของ 2 ทีมนี้นะครับ เกตาเฟ่อยู่อันดับ 10 ครับผม ชนะแข่ง 10 เกมชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับยิงได้ 10 เสีย 12 นะครับยิงน้อยเสียมากเนาะ แล้วก็มี 14 แต้มส่วนทางคิโรนาครับทีมบวยนะครับผมแข่ง 10 เกมชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 5 นะครับยิงได้ 9 ลูกครับจาก 10 นะครับแล้วก็เสียไปถึง 22 ประตูนะครับมี 7 แต้มนะครับสำหรับทางคิโรนาส่วนราคาสำหรับคู่นี้ครับผมราคาเปิดมานะครับให้เท่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอนะครับส่วนใหญ่เป็นราคาปอและเป็นราคาน้ำลบ10นะครับเป็นราคาน้ำลบ10เป็นราคาที่สูสีนะครับสำหรับราคานี้และก็มีราคาครึ่งลูกแซมมานะครับเป็นราคาน้ำลบ5ซึ่งก็เป็นราคาสำหรับทีมเยือนนะแต่ราคาปัจจุบันครับผม ทุกสำนักครับคงที่นะครับที่ราคาปอนะครับแต่มีการปรับค่าน้ำลดลงครับให้กับทางทีมเหย้าอย่างเกตาเฟ่นะลงมาเป็นราคาน้ำขาวครับจ่ายอยู่ที่80กว่านะครับผมตรงนี้เป็นราคาที่สวยเลยนะครับจากราคาเปิดมาครับสูสีครับปอสูสีนะครับปอลบ10สูสี แต่ราคาปัจจุบันครับเป็นปอลบ5นะครับซึ่งเป็นราคาสำหรับทีมต่ออย่างเกตาเฟ่ส่วนราคาหน้าเสือสำหรับคู่นี้เป็นเช่นไรไปดูกัน และในส่วนของราคาหน้าเสือคู่นี้นะครับเกตาเฟ่ต่อเปิดมาต่อราคาปอนะครับน้ำบวก10นะครับจ่ายอยู่ที่74ครับส่วนคิโรนาเป็นน้ำแดงนะครับลบ96นะครับส่วนราคารองลงมาอย่างเสมอนะครับผมก็จ่ายแห้งเลยนะครับผมที่42 บาทเท่านั้นเองนะครับโคตรน้อยนะครับสำหรับราคาเสมอส่วนราคาครึ่งลูกนะครับก็เป็นราคาลบ5ครับน้ำแดงนะครับสำหรับเจ้าบ้านลบ95นะครับและในส่วนราคา1คูณ2นะครับผมก็มองว่าเปอร์เซ็นต์ที่ เจ้าบ้านจะชนะทางคิโรนาก็มีโอกาสมากกว่านะครับโดยจ่ายอยู่ที่2บาท14 สตางค์นะครับผมส่วนเกมนี้โอกาสเสมอก็มีเช่นกันนะครับผมเนื่องจากก็เปิดจ่ายมาที่2บาท93 สตางค์นะครับตรงนี้ และหากมองจากราคานะครับทีแรกนะครับเกตาเฟ่เปิดมาเป็นราคาปอลบ10นะครับผมและราคาปัจจุบันไหลลงมาที่ปอขาวนะครับผมและราคาหน้าเสือตอนนี้ก็กลายเป็นปอบวก10ไปแล้วนะครับผมตรงนี้นะฉะนั้นครับราคาแบบนี้นะครับก็ต้องมองไปทางเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่นะครับผมและสำหรับคู่นี้นะครับในมุมมองของบังนะครับ ผลงานของทางเกตาเฟ่ครับค่อยๆดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ2เกมล่าสุดนะก็ชนะมาติดๆ2เกมติดเลยนะครับผมโดยเกมล่าสุดครับผมก็ ยิงทีมจากดิวิชั่น 4 ไปนะครับไปถึง 11-0 เลยครับก็น่าจะกำลังมั่นใจเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่ผิดกับทางคิโรนาครับที่ผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดยเกมล่าสุดนะครับก็เสมอกับ ลีกที่ต่ำกว่านะครับดูแล้วนะครับเกมนี้นะครับเกตาเฟ่ก็มีภาษี ดีกว่านะครับฉะนั้นคู่นี้ครับบังแนะนำเชียร์ไปทางเกตาเฟ่นะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับสำหรับ คู่นี้นะครับผมก็คอมเมนต์มาได้ใครชอบเกตาเฟ่กด 1 ใครชอบคิโรน่ากด 2 นะครับผม ก็เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับคู่แรกนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่ 2 กันเลยนะครับ เอาละครับคู่ที่2นะครับเอาบวกพบกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้จะเตะกัน 2:30 นะครับผมส่วนผลงานของ2ทีมนี้นะครับเจอกันใน10นัดหลังสุดนะครับเอาบวกชนะไป3เกมเสมอ2และแพ้ไป5เกมนะครับถือว่าไม่แย่นะครับชนะได้ตั้ง3เกมนะครับและโดยฤดูกาลที่ผ่านมาครับผม 2024-25 นะครับเอาบวกเอาชนะได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับโอ้โหแจ๋วอยู่นะเอาบวก แต่ผลงานของเอาเจ้าบ้านอย่างเอาบวกในฤดูกาลนี้เป็นเช่นไรครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดนี้ถือว่ายังไม่ดีนะครับผมชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก5นัดหลังสุดนะครับและก็เสมอไป2แพ้ไป2นะครับโดยเป็นการชนะไฟบวกนะครับ 3-1 ครับเสมอ SSV อูมนะครับผม 1-1 เสมอโคโลน 1-1 แพ้ให้กับไลซิกนะครับ 6-0 และในเกมล่าสุดนะครับก็แพ้ให้กับโบคุมนะครับโดยบอลถ้วยไป 1-0 นะครับอันนี้ เป็นผลงานโดยรวมของทางเอาส์บวกนะครับส่วนฟอร์มในบ้านครับผม5นัดหลังสุดนะครับยังไม่ชนะเลยนะครับชนะ1นะครับไม่เสมอเนาะชนะ1และแพ้ไป4เกมนะครับโดยแพ้กอยเทอร์เฟิร์สนะครับ 2-1 แพ้ให้กับไมล์ 4-1 ชนะโวฟบวกครับผม 3-1 แพ้ไลซิก 6-1 แล้วก็แพ้โบคุมไป 1-0 ครับอันนี้ฟอร์มในบ้านของทางเอาส์บวกนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ5นัดหลังสุดนะครับผลงานพอใช้ได้ครับชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับโดยเป็นการเสมอไลซิกครับผม 1-1 แพ้ให้กับบาเยิร์น 2-1 ชนะโคเปนเฮเกนนะครับในบอลถ้วยยูฟ่า 4-2 ชนะโคโลน 1-0 แล้วก็นัดล่าสุดนะครับในบอลถ้วยเยอรมันนะครับเสมอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 1-1 ครับอันนี้เป็นฟอร์มโดยรวมของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ส่วนเกมเยือนของดอร์ทมุนด์ครับผม5นัดหลังสุดนี้ก็พอใช้ได้เช่นกันนะชนะ2เสมอ2และแพ้ไป1เกมโดยเป็นการเสมอยูเวนตุสครับผมในบอลถ้วยยูฟ่าครับ 4-4 ชนะไมน์ 2-0 แพ้ให้กับบาเยิร์น 2-1 นะชนะโคเปนเฮเกนในบอลถ้วยครับ 4-2 แล้วก็เสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตในบอลถ้วย นะครับ 1-1 นะครับอันนี้เป็นฟอร์มเกมเยือนของทางดอร์ทมุนด์นะครับผมส่วนตารางคะแนนนะปัจจุบันครับ ของ2ทีมนี้ ดอร์ทมุนด์ยังอันดับ4ครับผมแข่ง8เกมชนะ5เสมอ2แพ้ไปเพียงเกมเดียวยิง14เสีย6นะครับมี17แต้ม ส่วนทางเอาบวกครับผมอยู่อันดับ 15 นะครับแข่ง 8 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 5 ยิง 12 เสีย 20 มี 7 แต้มนะครับสำหรับทางเอาบวกนะส่วนราคาคู่นี้ครับผมเปิดมานะครับให้กับทางทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ต่อนะครับผมเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกและก็ครึ่งควบลูกนะครับมี 2 ราคานะราคาเปิดมาโดยราคาครึ่งลูกนะครับก็เป็นราคาน้ำขาวนะครับผมอันนี้ นะครับครึ่งลูกเป็นราคาน้ำขาวนะครับ ส่วนราคาครึ่งควบลูกนะครับ ราคาครึ่งควบลูกเนี่ยเป็นราคาน้ำลบ5นะ น้ำลบ5แล้วก็บางสำนักก็เป็นลบ10แล้วก็เป็นขาวนะก็มีหลากหลายราคานะครับสำหรับราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่ราคาปัจจุบันครับผมยะทุกเจ้าครับคงที่มาที่ราคาครึ่งควบลูกแล้วนะครับคงที่ที่ครึ่งควบลูกนะครับแต่มีการปรับค่าน้ำลดลงครับให้กับทางทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับเป็นราคาขาวนะครับผมจ่ายอยู่ที่80กว่านะครับจากทีแรกครับผมก็มีหลากหลายราคาครับไม่ว่าจะเป็นราคาบอลต่อนะครับบอลเสมอสูสีกันหรือบอลรองนะครับผมแต่ตอนนี้ราคาน้ำปรับมาให้กับทางทีมเยือนอย่างเห็นได้ชัดนะครับเกมนี้ ส่วนราคาหน้าเสือสำหรับคู่นี้เป็นเช่นไรครับไปดูกันครับ เอาละครับในราคาหน้าเสือนะครับเปิดมาให้กับทางดอร์ทมุนด์นะครับต่อที่ราคาครึ่งโคบลูกนะครับเป็นน้ำขาวนะครับจ่ายที่ 81 ส่วนเอาส์บวกนะครับเป็นน้ำแดงนะครับลบ97ครับและในส่วนของราคารองอย่างครึ่งลูกนะครับก็จ่ายน้ำที่ 65 นะครับโอ้โหเข้าตามสูตรของป่าโจเลยนะครับ ราคากลาง 81 ราคารองลงมา 65 นะครับเข้าตามสูตรป่าเลยนะครับแล้วราคาพู1คูณ2นะครับผมก็ยิ่งชัดเจนนะครับมองว่าทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่าครับโดยจ่ายอยู่ที่1บาท67 สตางค์นะครับสำหรับ ทางดอร์ทมุนด์ และในส่วนสกอร์สูงต่ำมานะครับกำแพงเปิดมา3สำหรับกำแพงเปิดมา3ลูกนะครับตรงนี้สกอร์สูงดูจะชัดเจนนะครับจ่ายน้ำที่78นะครับผมและสำหรับคู่นี้นะครับในมุมมองของบังนะครับชื่อชั้นและศักยภาพทีมของทั้งคู่นะครับก็ค่อนข้างต่างกันชัดเจนนะครับเช่นเดียวกับฟอร์มนะครับผมโดยเจ้าบ้านนะครับอย่างเอาบวกฟอร์มใน5นัดหลังสุดยังไม่ชนะถึง4เกมนะครับผมส่วนทางดอร์ทมุนด์ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับสำหรับคู่นี้มองยังไงครับดอร์ทมุนด์ก็ดูจะเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับและเกมนี้ก็ไม่น่าพลาด3แต้มนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์ฉะนั้นเกมนี้นะครับบังขอแนะนำเชียร์ไปทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับสำหรับคู่นี้นะครับท่านใดชอบเอาส์บวกนะครับก็กด3ท่านใดชอบดอร์ทมุนด์ก็กด4มานะครับผมส่วนท่านใดนะครับผมที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่ม VIP นะครับผมก็กดมาที่ LINE @bn79 นะครับอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับเอาละครับก็เสร็จสิ้นไปอีกคู่แล้วนะครับคู่ที่2นะครับฉะนั้นเราไปต่อคู่สุดท้ายเลยนะครับผม เอาละครับคู่สุดท้ายนะครับเล็กแฮมพบกับโคเวนที่นะครับผม คู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตี 3นะครับส่วนผลงานของคู่นี้นะครับผมการเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับในเจอกันมาทั้งหมดแค่3นัดนะครับผมเป็นทางเล็กแฮมนะครับชนะไป2แล้วก็เสมอไป1นะครับและไม่แพ้ให้กับทางโคเวนทรีเลยนะครับส่วนฟอร์มของทางเล็กแฮมครับเจ้าบ้านใน5นัดหลังสุดนี้นะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก5นัดหลังสุดนะครับแล้วก็เสมอ2แพ้2นะครับโดยเป็นการเสมอเบอร์มิงแฮมครับ 1-1 แพ้กับสโต๊กซิตี้ 1-0 ชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด 1-0 เสมอกับมิดเดิลสโบร 1-1 และนัดล่าสุดครับแพ้ให้กับคาร์ดิฟซิตี้นะครับ 2-1 ส่วนฟอร์มในบ้านของทางเล็กแฮมนะครับผม ชนะ2เกมชนะ2เกมครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป1นะครับจาก5นัดโดยเป็นการชนะเรดดิ้งนะครับ 2-0 เสมอดาร์บี้เคาน์ตี้ 1-1 เสมอเบอร์มิงแฮม 1-1 ชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด 1-0 แล้วก็แพ้ให้กับคาร์ดิฟซิตี้นะครับ 2-1 นะครับผมผลงานในบ้านถือว่าพอไหวอยู่นะครับสำหรับทางเล็กแฮม ส่วนผู้มาเยือนอย่างโคเวนทรีนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับผมชนะรวดทั้ง 5 นัดนะครับโดยเป็นการชนะมิลวอล 4-0 ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 5-0 ชนะแบ็กเบิร์น 2-0 ชนะพอร์ตสมัธ 2-1 และนัดล่าสุดครับชนะวัตฟอร์ดนะครับ 3-1 นะครับผมอันนี้ฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับทางโคเวนทรีส่วนฟอร์มเกมเยือนครับผมก็ไม่แย่นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับชนะ 3 เสมอ 2 และก็ยังไม่แพ้เช่นกันโดยเป็นการเสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับ 2-2 เสมอกับเลสเตอร์ 0-0 ชนะมิลวอล 4-0 ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ 5-0 แล้วก็ชนะพอร์ตสมัธไป 2-1 นะครับอันนี้เป็นผลงานเกมเยือนของทางโคเวนทรีส่วนตารางคะแนนณปัจจุบันของทั้ง2ทีมนะครับ โคเวนทรีครับผมเป็นจ่าฝูงนะครับอยู่อันดับ 1 แข่ง 12 เกม ชนะ 8 เสมอ 4 และยังไม่แพ้เลยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับแข่งมา 12 เกม ยิงได้ 34 นะครับเสียแค่ 9 ประตูนะครับแล้วก็มี 28 แต้มส่วนทางเล็กแฮมครับผมอยู่อันดับ 16 นะครับแข่ง 12 เกม ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 ยิง 16 เสีย 17 มี 14 แต้มนะครับสำหรับทางเล็กแฮม ส่วนราคาสำหรับคู่นี้ครับผมเปิดมาครับผมให้กับทาง โคเวนทรีครับเป็นต่อนะครับผมที่ราคาส่วนใหญ่และเป็นราคาครึ่งลูกนะครับครึ่งลูกนะก็จะมีทั้งราคาน้ำ-10นะครับผมราคาขาวนะครับอันนี้ราคาทีมเยือนอย่าง ราคาทีมเยือนเนาะแล้วก็มีราคา-10นะครับอันนี้สูสีนะครับสำหรับราคานี้ แต่ราคาปัจจุบันครับผมทุกสำนักนะครับ คงที่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับยืนพื้นที่ราคาครึ่งลูกทุกสำนักนะครับแล้วก็มีการปรับขึ้นลงราคาน้ำนะครับ ขึ้นลงทั้งสองฝ่ายครับส่วนราคาน้ำก็ยังคงเป็นประมาณน้ำ-10นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นน้ำ-10นะครับแต่สำหรับคู่นี้ครับราคาหน้าเสือเป็นเช่นไรครับไปดูกันนะครับ ในส่วนของราคาหน้าเสือครับเปิดมาให้กับโคเวนที่ครับต่อที่ราคาครึ่งลูกน้ำขาวนะครับผมเป็นน้ำ86นะครับผมส่วนเล็กแฮมครับ99นะครับผมและราคารองลงมาอย่างราคาปอนะครับผมก็จ่ายน้ำแห้งนะครับที่65นะครับผมก็ใกล้เคียงเข้าสู่ป๋าอีกแล้วนะครับผมราคากลาง86ราคารองลงมา65นะครับผมตรงนี้ก็เข้าสู่ป๋าอีกแล้วนะครับสำหรับคู่นี้และในส่วนของราคาคูณ1คูณ2นะครับก็ชัดเจนครับมองว่าทางโคเวนที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่านะครับโดย จ่ายอยู่ที่1บาท88 สตางค์นะครับผมและกำแพงนะครับสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับน้ำสูงเต็มเกมนะครับดูแล้วชัดเจนนะครับน่าสนใจนะครับสำหรับสูงเต็มเกมนะครับจ่ายมาที่80นะครับ และสำหรับคู่นี้นะครับในมุมมองของบังครับเจ้าบ้านอย่างเล็กแฮมนะครับฟอร์มในภาพรวมช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ฟอร์มในบ้านนะครับถือว่ายังพอไหวอยู่นะครับชนะ2เสมอ2จาก5เกมนะครับและวันนี้ก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมส่วนทางโคเวนที่ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ5นัดหลังสุดก็ชนะรวดมาเลยนะครับผมแล้วก็ แต่วันนี้ครับมาเยือนเล็กแฮมครับที่มีสถิติการเจอกันนะครับ3ครั้งและยังไม่ชนะเลยนะครับแต่เกมนี้ครับบังยังเชื่อใจและมั่นใจนะครับผมฟอร์มในช่วงนี้ของทางโคเวนที่นะแล้วราคาก็เปิดมาแบบนี้ครับยังไงซะนะฉะนั้นคู่นี้นะบังก็ยังแนะนำเชียร์ไปทางโคเวนที่นะครับทุกท่านคิดเห็นเช่นไรครับสำหรับคู่นี้นะใครชอบเล็กแฮมก็กด5ใครชอบโคเวนที่ก็กด6มาได้นะครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมด3คู่ที่นำมาวิเคราะห์ให้ในวันนี้นะครับผมเราไปสรุปกันอีกทีนะครับ เอาละครับคู่แรกนะครับเกตาเฟ่พบกับคิโลนานะครับเกมนี้คู่นี้นะครับบังแนะนำเชียร์ไปทางเกตาเฟ่คู่ที่2เอาบวกครับ เอาบวกกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้บังแนะนำเชียร์ไปทางดอร์ทมุนด์คู่ที่3เล็กแฮมเจอกับโคเวนที่คู่นี้ แนะนำเชียร์ไปทางโคเวนที่นะครับก็เป็นบอลต่อทั้ง3คู่เลยนะครับผมวันนี้ที่แนะนำไปนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วทุกคู่ก็จะจบกันในเวลา90นาทีครับเกิดอะไรขึ้นในเวลา90นาทีเราก็ต้องไปลุ้นกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็เป็นหนึ่งแนวทางและ guideline ในการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับทุกท่านใครชอบก็จัดขัดก็สวนหรือใครมองเพื่อความบันเทิงก็ปล่อยผ่านนะครับ และส่วนท่านใดที่จะเลือกลงทุนนะครับก็อยากให้เช็คราคากันอีกสักรอบก่อนที่จะลงทุนนะครับผมและส่วนท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหาช่องทางการลงทุนดีๆอยู่บังขอแนะนำอีกสักรอบครับผม Solo 78S บังการันตีปลอดภัยครบจบในที่เดียวอย่างแน่นอนท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับที่ line @bn79 อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายกว่านั้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ส่วนใครอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม VIP ก็ทักมาได้ที่ LINE แอดเช่นกันนะครับผม @bn79 นะครับ ส่วนวันนี้นะครับบังก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ